มันมีให้พี่ดูเนี่ย
ตามเอกสาร
ตามเอกสาร
ที่ไปตัดรู้ได้ไงว่าใครจะไปอยู่
ใช่ค่ะใช่
งานช่วงไหน
การไปขึ้นศาลทั้งสามคนเลยนะคะ
ขนาดขนาดเจ้าทางการที่ดินไปเบิก มีแต่หมึกไข่มาถุงหนึ่งติดถึงติดรถมาถุงหนึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วเราได้บุกรุกไหมครับ
บ่ครับ
มันมันมันเป็นแปลงเดียวกันไหมกับที่เขาฟ้องเนี่ย
ไม่ครับคนละแปลงครับ แปลงเขาพิพาทอยู่ตรง
อ๋อแปลงแปลงของเขาอยู่ฝั่งนี้
ครับ
แล้วแปลงของคุณพ่อที่ครอบครองอยู่ฝั่งนี้มันคนละฝั่งเลย
อยู่ฝั่งนี้ ครับ
แล้วตอนนี้ปัญหาที่ประสบอยู่ที่พวกเราประสบจริงๆคืออะไรครับตอนนี้ ฟ้องศาลเหรอ
ครับเขาฟ้องศาล
เขาฟ้องว่ายังไง
เอาพวกผมไปหลายครั้งแล้วครับ
อ๋อ เอาไปหลายครั้งแล้ว
ครับเขาผมครู เจ้าพวกผมเขาครูเขาตาราง
ครับ
ให้ยินยอมให้เขาผมไม่ยินยอมแล้วครับพวกผมไม่ได้อยู่ที่สคหนึ่งเขา
อ๋อเขาบอกว่าเราเราบุกรุกที่เขา
ครับ
แล้วเขาเลยฟ้องขับไล่
ครับ
กี่รายครับชาวบ้านที่ถูกฟ้องขับไล่
แล้วหลายครับจะค้นมาเหรอ
สิบสิบกว่าสิบกว่ารายใช่ไหมสิบสี่รายอืม
ครับครับ
คือคือผมเข้าใจถูกไหมครับว่าถ้าหากว่าชาวบ้านทั้งสิบสี่รายเนี่ยบุกรุกที่เขาจริงๆเราก็พร้อมที่จะออก
ครับ
แต่อันนี้เราไม่ได้บุกรุกเลย
ครับ
ผมวิชิตทอดศรีครับเป็นลูกบ้านอยู่นี่เกิดอยู่นี่ถนนเส้นนี้ผมเกิดมา หกสิบห้าหกสิบหกปีแล้ว ถนนเส้นนี้เกิดมาแต่ไหนเท่าไหร่เรื่องที่เกิด ชาวบ้าน ทำที่ปลูกมอปลูกม่อนเลี้ยงไม้อยู่นี่มาหลายปีแล้วครับ ที่เขามาฟ้องการฟ้องกันก็ว่าพวกมันนี่แพ้เบิดแต่ว่าที่ดินเอาที่ดินไปยืนยันฮอดศาล ที่ดินที่ดินว่ามันคนละแปลง ที่ดินมาวัดวัดเบิดแล้วครับแต่พ่อพวกผมพากันอยู่นี่ที่ดินบ่อยเฮ็ดกินไปเลย มองศาลตัดสินมันทีมองนั้นฟังตัวขามกัน แต่พ่อพวกผมอยากรู้จักว่าระหว่างที่ดินกับศาลนี่ อันไหนที่ ถูกต้องเหมือนกันครับอยากชาวบ้านอยากรู้จัก ชาวบ้านเมื่อไหร่ลบลู่ลบลู่ศาลแต่ว่าอยากรู้จักว่า ที่ดินนี่กับศาลนี่ที่ดินเป็นผู้ดูแลที่ดิน ที่ดินออกมาล่างวัดกะครั้ง จังไดที่ ที่มาไล่พวกผมให้ออกจากหม่องนี้ได้ พวกผมก็บ่ยอมเพราะว่าบ่ได้บุกรุกผู้ใด พวกผมเพิ่นเอามาพวกผมก็ว่านี่นี่แปลงนี่แปลงนี่เข้า ตะวันตะวันออก ติดบ้านห้างนี่บ้านห้างนี่อยู่หม่องนี้
อ่าบ้านล้างอยู่นี้ที่ตามตามที่เราวางไว้เขียนไว้ก็คือว่าที่สคหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ที่ออกโฉนดแล้วคือแปลงนี้สีแดง
ครับ ครับครับ มันมันตรงนี้ ครับใช่
ส่วนที่ชาวบ้านสิบสี่รายอยู่แปลงสามเหลี่ยมคือสีน้ำเงินนี้
ครับมาจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้เลย
อ่า และเจ้าที่ที่ดินก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่ามันคนละแปลง
ไม่ใช่ครับเขามายืนยันชาวบ้านถึงอยู่
เออมันไม่ใช่อ่า ครับ
ไม่ลบหลู่ไม่ลบหลู่ศาล
เราไม่ละเมิดอำนาจศาลอยู่แล้วครับ
ไม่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 ละเมิด
ครับเพียง
ผมอยากจะรู้ว่าระหว่างที่ดินกับศาลนี่ จะว่าไหนเป็นบรรทัดฐานให้ชาวบ้าน เชื่อถือได้
ครับ
นี่แหละ
สรุปความสำคัญก็คือว่าถ้าชาวบ้านไปอยู่ในที่ดินสีน้ำสีแดงอย่างนี้เราก็พร้อมออก
ออกครับออก
แต่แต่เพิ่นว่าเราไม่ได้อยู่ในสีแดง
ครับ
เรามาอยู่ในสีน้ำเงิน
ครับ
เราก็เลยออกตามคำสั่งไม่ได้
ออกไม่ได้ที่ดินก็บอกใครใครทำกินก่อนทำไปเลย
ครับอืมความหมายสุดง่ายๆคือว่าเราไม่ได้บุกรุกที่เขาอ้างถึงสคหนึ่งฉบับเนี้ย
ไม่ได้บุกรุก
แผนที่สคหนึ่งกับอันนี้ก็คล้ายๆกันด้วย
ครับ
อ่ามันไม่ได้สามเหลี่ยมเลย
ตรงกันหมด
ครับ
ให้คนแก่คนเฒ่าอะไรมาก็บอกตรงนี้ตรงนี้ติด
อืม
เป๊ะเป๊ะ
ชาวบ้านนั้นมันคนละแปลง
ครับ
มันไม่ได้แปลงที่คุณฟ้องแต่ถ้าชาวบ้านไปอยู่ในแปลงที่ฟ้องจริงๆเขา
ครับ ที่ดินยืนยันว่าไม่ใช่
ไม่ใช่คนละแปลง
ครับ
คนละแปลง
ที่ดินหัวหน้าที่ดินสุวรรณภูมินี่เจ้าหน้าที่ใหญ่เลยออกมาก็มาวัดอะไรเรียบร้อย
เขาบ่ว่าสิออกหนีแล้วว่าสิอยู่นี่ตลอด
จะอยู่ตลอดเลยบ่ครับ
จ้า
ครับ
บ่ออกไปเลยหยังก็บ่ออก
ฆ่าตายก็มาฝังไว้นี่โลดอันเดียวเดี๋ยวนายมาฆ่า
ครับ
พอดีอันวันนี้วันพาผู้เฒ่าจำศีล เพิ่นบ่ใครได้มานำอีกค่ะ บ่ ไอ้ดังจังได ไปยาย นางไปแม่พูด
ที่โฉนดคือตรงนี้
ค่ะที่โฉนดที่ตรงนี้ค่ะ
เอาไปฟ้องพวกเฮาคือฟังที่บอกที่เฮาอยู่
ค่ะเขาเอาสคมาทับตรงนี้เลย แล้วก็ฟ้องตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าเอาโฉนดทั้งพี่ไปฟ้องพวกเฮาออก
สค ดินมาทับตัวนี้ ดินสคมาทับตรงนี้ ตู้เอาเนาะ สคหนึ่ง
เนื่องจากว่า ผู้ผู้ยื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยนะครับเราจะไม่ไป ละเมิดอำนาจศาลแต่เราจะพูดถึงหลักที่พี่น้องประชาชนประสบความเดือดร้อนในขณะนี้คือว่า นางพวงโทขันเนี่ยกับพวกได้ไปยื่นฟ้องชาวบ้านโดยนางพวงขอออกสคหนึ่งซึ่งสคหนึ่งเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ยปัจจุบันได้เป็นโฉนดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เป็นนสสามกและปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับได้เป็นโฉนด นั่นหมายความว่าสคหนึ่งฉบับเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์จะต้องถูกลบล้างด้วยโฉนดแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ปรากฏว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นางพวงได้เอาสคหนึ่งฉบับเดิมเนี่ยครับมาขอออกโฉนดอีกครั้งแต่ครั้งนี้จะเอาโฉนดเนี่ยบินข้ามมาอยู่ฝั่งขวามือผมซึ่งขวามือผมนั้นเป็นที่ดินซึ่งชาวบ้านสิบสี่รายครอบครองอยู่และที่ดินสิบสี่รายครอบครองอยู่นั้นมิได้เป็นส่วนหนึ่งของแปลงจำนวน เลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ของสคหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่านางพวงจะเอาสคหนึ่งฉบับเดิมบินข้ามถนนมาขอออกโฉนดแต่ในขณะเดียวกันเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดสาขาสุวรรณภูมิได้มีคำวินิจฉัยเป็นอันที่ที่สุดแล้วว่า หลักฐานสคหนึ่งที่นางพวงนำมาออกโฉนดนั้นเป็นคนละแปลงกับที่ชาวบ้านทั้งสิบสี่รายครอบครองอยู่ในขณะนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาวบ้านประสบปัญหาความเดือดร้อนเพราะนางพวงได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลดังนั้นก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมให้เจ้าพนักงานที่ดินในระดับอธิบดีกรมที่ดินก็ตามแต่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้โปรดให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านโนนสว่างหมู่ที่แปดตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะครับว่า ที่ดินที่นางพวงไปร้องขอหรือไปยื่นขอออกโฉนดนั้น หลักฐานชัดเจนจากการวินิจฉัยของที่ดินแล้วครับว่าเป็นคนละแปลงเมื่อเป็นคนละแปลงนางพวงก็ควรที่ต้องยุติปัญหาทุกอย่างเสมือนหนึ่งไม่เคยเกิดขึ้นแต่นางพวงยังเดินหน้าที่จะยื่นฟ้องไปยังศาลปกครองนางพวงเดินหน้าที่จะให้ทนายยื่นฟ้องชาวบ้านทั้งสิบสี่รายต่อไปซึ่งผมก็เลยมองว่าชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเมื่อเขาประสบปัญหาความเดือดร้อนและได้ร้องขอจากสีแดงเนี่ยคือสคหนึ่งเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ซึ่ง นายบุญมีซึ่งเป็นพ่อของนางพวงเนี่ยได้ไปขอออกนสสามกและปัจจุบันได้เป็นโฉนดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสีแดงครับอยู่ฝั่งซ้ายมือผมนะครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นที่ดินซึ่งชาวบ้านทั้งสิบสี่รายครอบครองอยู่ในขณะนี้ดังนั้นการที่นางพวงเนี่ยจะเอาโฉนดจะเอาสคหนึ่งซึ่งปัจจุบันเป็นโฉนดแล้วเนี่ยนะครับมาขอออกโฉนดอีกครั้งหนึ่งในที่ดินสามเหลี่ยมเนี่ยทางกายภาพของสคหนึ่งซึ่งเป็นรูปนี้และจะมาขอออกโฉนดอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันคนผิดฝาผิดตัวเลยครับฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าซ้ายมือผมสีแดงนะครับคือฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเป็นโฉนดแล้วครับแต่อยู่ๆเจ้าสคหนึ่งเลขที่เดิมเนี่ยซึ่งเป็นโฉนดแล้วเนี่ยมาขอออกโฉนดอีกครั้งหนึ่งในบริเวณฝั่งขวามือผมซึ่งเป็นกายภาพสามเหลี่ยมเนี่ยมันจึงผิดฝาผิดตัวชาวบ้านจึงไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างยิ่งฮะ คือคือตอนนี้เนี่ย ประเด็นสำคัญก็คือว่าสคหนึ่งฉบับนี้มันไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไปแล้วครับเพราะว่าสคหนึ่งฉบับนี้มันได้ของชาวบ้านเนี่ยมันจะไม่มี อากรสแตมป์แต่
เป็นหมากเป็นผลได้ซื้อได้ขายต่อน้ำต่อไฟเขา ข้องัวข้อควายมีหมด เขาก็หาว่าเรามาบุกรุกพื้นที่เขาเขาก็ ไปแจ้งศาลเราก็ต้องไปศาลมาแปดปีเก้าปีเราเสียเงินคนละสี่แสนห้าแสนแล้ว เออ
เพราะไหนเพิ่มเพิ่มว่าอาศัย
คือว่าตอนนั้น
สองหลังสามหลังเนี่ยมันบ่มีวางอยู่
เอกสิทธิ์ของผู้ใดจักเที่ยเฮ็ดมาแต่บัดใดต่อใด อืมต่อไปต่อมานี่ก็เลยว่านางนั่นนางนี่มี หลักฐานมีที่ดินจังซั่นจังซี่ก็มายื่นฟ้องประชาชนน่ะนะ อ่าครับ เออ มันก็ดูก็แตกต่างกันอยู่เด้ครับ แตกต่างกันอยู่ แต่ ผมก็ คือก็ คืออั่นที่ดินผู้ผู้ผู้รับรองผู้ดูแลเขตที่ดินนี่แหละที่ดินสุวรรณภูมิ เขาก็เพิ่นก็มาเบิ่งแล้วเพิ่นว่าที่แปลงนี้กับแปลงนี้มันคนละอันอยู่ ก็เลยซื้อซื้อเสือนำเพิ่นวันตัวว่าง่าย
ว่าบ้านเจ้าของไปส่งเขาศูนย์เนาะ
ไม่เป็นไรฮะทีนี้ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเองเนี่ยผมก็ได้คุยกับปอนแล้วว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องยื่นฟ้องนางพวงนะครับเขาเบิกความว่าเราทั้ง สิบสี่ รายนั้นนะครับทั้งหลักฐานที่ถูกยกเลิกแล้วเนี่ยมาฟ้องเราอีก